สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีวันพุธนะคะ วันพุธ วันนี้คุณครูจะสอนหลักภาษานะคะ เกี่ยวกับความหมายของคำ ความหมายของคำเนี่ยมีการใช้ความหมายได้สองแบบก็คือ หนึ่ง ความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัย ความหมายโดยตรงคืออะไรคะ ก็คือคำที่มีความหมายอย่างตรงไปตรงมาตามตัวหนังสือ เมื่อฟังหรืออ่านแล้วเข้าใจได้ทันที ไม่ต้องแปลความหรือตีความอีกนะคะ แปลตามตัวเลยนะคะ และมีความหมายตรงตามพจนานุกรมไทยค่ะนะคะ ส่วนความหมายโดยนัย คือคำที่มีความหมายแฝง หรือมีความหมายโดยอ้อม ไม่ตรงตามตัวหนังสือ เมื่อฟังหรืออ่านแล้วจะต้องตีความให้เข้ากับบริบทในประโยค หรือเรียกอย่างว่าความหมายแฝงนะคะ ก็คือไม่ตรงตัวค่ะ ต้องหาคำอื่นมาอธิบายเพิ่มเติมเพื่อให้นักเรียนเข้าใจ หรือต้องดูบริบทในประโยคด้วยนะคะ แล้วนักเรียนจะเข้าใจในความหมายแฝง เรามาดูตัวอย่างคำที่มีความหมายโดยนัยและความหมายโดยตรง นักเรียนจะได้เข้าใจในคำระหว่างความหมายโดยตรงกับความหมายโดยนัยมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูเลยค่ะ หิน นักเรียนรู้จักหินไหมคะ หินหมายถึงมวลของแข็งที่ประกอบด้วยแร่ ชนิดเดียวหรือหลายชนิด รวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาตินะคะ นักเรียนเคยรู้จักอยู่แล้วหินนะคะ ลักษณะของหิน หินก็มีหลายชนิดด้วยกันนะคะ หรือถ้าแปลเป็นความหมายโดยนัย หมายถึงยาก หรือเหี้ยมโหด หรือแข็งมากนะคะ เช่น ข้อสอบภาษาไทยวันนี้หินมากนะคะ อันนี้คือตัวอย่างประโยคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนตัวอย่างประโยคกันภายหลังนะคะ ต่อไปคำว่าลิง ลิงถ้าความหมายโดยตรงก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีลักษณะคล้ายคนนะคะ เท้าหน้าและเท้าหลังใช้จับเกาะได้ แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยเนี่ย ลิงหมายถึงอาการที่แสดงกริยาซุกซนไม่อยู่นิ่ง ตัวอย่างประโยค เด็กคนนี้ซนยังกะลิงเนี่ยเห็นไหมก็คือซนมากนั่นเองนะคะ นางฟ้า ถ้าพูดถึงนางฟ้าเป็นยังไงคะ ความหมายโดยตรงก็คือเทวดาผู้หญิงนะคะ เทพธิดาที่อยู่บนสวรรค์นั่นเอง นี่คือความหมายโดยตรง ส่วนความหมายโดยนัยหมายถึงหญิงสาวสวย หญิงดี หญิงงาม เธอสวยราวกับนางฟ้าเลยทีเดียวนะคะ เก้าอี้ เก้าอี้นักเรียนก็รู้จักอยู่แล้วนะคะ ที่สำหรับนั่ง มีสี่ขาด้วยกันนะคะ แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยเนี่ยหมายถึงตำแหน่ง นะคะ เช่น รัฐมนตรีคนนี้หลุดจากเก้าอี้แล้ว ก็คือหมายความว่าหลุดจากตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วนั่นเองนะคะ อุ้ม นะคะ จากคำว่าอุ้มไหมคะ ถ้าความหมายโดยตรงเนี่ยหมายถึง โอบยกขึ้น ยกขึ้นไว้กับตัวในลักษณะเช่นการอุ้มเด็ก แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยเนี่ย ตรงกันข้ามเลย หมายถึง การถูกลักพาตัวไป เช่น นาย ธีระ มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของชาวไทยถูกอุ้มไปเพื่อ เรียกเงิน ค่า ตัวประกันนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะลูกต่อไปนะคะ เต่ารู้จักเต่าไหมคะ เต่าความหมายโดยตรงก็คือสัตว์เลื้อยคลาน มีกระดองหุ้ม มีสี่ขา นี่คือลักษณะของเต่านะคะ แต่ถ้า เป็นความหมายโดยนัยเนี่ยค่อนข้างจะ รุนแรงนะคะ หมายถึงโง่เง่า เชื่องช้า ต้วมเตี้ยม เธอนี่ทำงานช้ายังกับเต่าเนี่ย อะไรแบบเนี้ย คือช้ามากนะคะ ปลาซิวรู้จักไหมลูก ปลาตัวเล็กๆนะคะ ที่เขาเอานิยมมาทาน กับข้าวต้มตัวเล็กๆปลาทอดนะคะ ถ้าความหมายโดยตรงก็คือปลาน้ำจืดที่มีขนาดเล็กอาศัยอยู่บริเวณผิวน้ำ ปลาซิวเนี่ยจะว่ายอยู่บริเวณผิวน้ำ ถ้าความหมายโดยตรงเนี่ยหมายถึง คนขี้ขลาด หรือใจไม่สู้นั่นเอง เห็นไหมคะ ถ้าเป็นความหมายโดยโดยนัยเนี่ย เราจะต้องดูบริบท นะ ก็คือข้อความแวดล้อมในประโยค ที่เราอ่านหรือเราฟัง หรือเราพูดนั่นเองนะคะ โดดร่ม นักบินโดดร่มนักเรียนเคยเห็นไหมคะ ก็คือการพุ่งตัวลงมาจากเครื่องบินโดยมีร่มชูชีพ อันนี้คือความหมายโดยตรง แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยหมายถึงหนีงาน หนีเรียน เด็กชายวีระชัย โดดร่มอีกแล้ววันนี้ก็คือหนีเรียนนั่นเองนะคะ หมูรู้จักหมูไหมคะ ที่นักเรียนชอบรับประทานหมูปิ้งหมูย่างนะคะ หมูเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นสัตว์กีบคู่ตัวอ้วน นะคะ อันนี้ความหมายโดยตรง แต่ถ้า แปลเป็นความหมายโดยนัยหมายถึงคนที่เบาปัญญา หรือ คนที่ ทำอะไร ง่ายๆหรือหมายถึง ง่ายมาก นะคะ เช่น คณิตศาสตร์วันนี้หมูมากมากเลยก็คือง่ายมาก นะคะ แม่พิมพ์ นะคะ ความหมายโดยตรงก็คือแบบที่ใช้หล่อเป็นรูปร่างต่างๆนะคะ นักเรียนเคยเห็นไหมคะที่เป็นบล็อกหรืออาจจะเป็น ซิลิโคนเวลานักเรียนจะทำงาน เกี่ยวกับปูน ที่นักเรียนเอามาตกแต่งเป็นรูปภาพต่างๆเช่นทำเป็นกระถางทำเป็นตัวตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยต้องเทลงไปในแม่พิมพ์ก่อนถึงจะออกมาเป็นรูปร่างตามที่เรา ต้องการนะคะ ส่วนคำว่าแม่พิมพ์อีกคำหนึ่งก็คือ หมายถึงครู หรืออาจารย์ แม่พิมพ์ของชาติก็คือครูหรืออาจารย์นั่นเองนะคะ มือขวา มือขวามือขวาก็คือมือข้างขวานั่นเองความหมายโดยตรง แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยเนี่ยหมายถึง ลูกน้องคนสำคัญที่เจ้านายไว้ใจให้ทำงานสำคัญแทนแทนได้เลย นะคะไว้ใจมาก นายสมพงษ์เนี่ยมือขวาของฉันเลยนะ ก็คือเขาไว้ใจคนนี้มากสามารถให้ทำงานแทนได้นั่นเองนะคะ เป่าปี นะคะพระอภัยมณีเป่าปีนะคะเป่าปีหมายถึงการเล่นเครื่องดนตรีประเภทเป่า แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยเนี่ย อ้าวสุรีพรเป็นอะไรไปล่ะคะเป่าปีอีกแล้ว เป่าปีคำนี้หมายถึงร้องไห้นะคะถ้าเป็นความหมายโดยนัยอันนี้ ความหมายโดยนัยมีมากมายเยอะแยะเลยถ้าคุณครูเอามาอ่านให้นักเรียนฟังเนี่ย วันนี้ก็ไม่จบนะคะนักเรียนต้องศึกษาความรู้นะคะ search ใน Google หาได้เลยค่ะมี คำที่เป็นความหมายโดยนัยมากมายส่วนความหมายโดยตรงเนี่ย แปลตรงตัวเลยนะคะคำบางคำ เปิดในพจนานุกรมได้เลยนะคะ ต่อไปเราจะมาให้นัก ทำแบบฝึกหัดกันนะลูก แบบฝึกหัดของคุณครูอยู่ในใบงานของนักเรียนนะคะ นักเรียนหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาเลยลูก นะคะมีหน้าหลังนะคะมีสองหน้า หาเจอไหมคะ อ้าวมาดูกันเลยค่ะ นักเรียน ใช้ ติ๊กถูกว่าประโยคไหนเป็น ความหมายโดยตรงประโยคไหนเป็นความหมายโดยนัยนะคะ ไม่ยากเลยลูก เดี๋ยวคุณครูจะ ทำตัวอย่างให้ดูนะคะ ดูหน้าแรกก่อน ในคำว่าดาว หมายถึงสิ่งที่เห็นเป็นดวงเล็กๆมีแสงในท้องฟ้าเวลามืด รู้จักไหมคะดวงดาวบนท้องฟ้า เป็นความหมายโดยตรงหรือโดยนัยคะ เป็นความหมายโดยตรงค่ะเพราะว่า ดาวถ้าความหมายโดยตรงก็หมายถึงดวงดาวบนท้องฟ้าเวลากลางคืนเนี่ยจะเห็นแสงระยิบระยับ ดาวอีกดาวหนึ่งเรียกบุคคลที่ดีเด่นในทางใดทางหนึ่ง นะคะ เช่น วลีเป็นดาวของโรงเรียนเลยคือเขามีความเด่นเช่นสามารถเป็น นักร้องของประจำโรงเรียน หรือจะเป็นดรัมเมเยอร์ที่มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะดีเด่นทางใดทางหนึ่งหรือเป็นนักเรียนที่เรียนเก่งนะคะ ต่อไปเก้าอี้ นะคะเก้าอี้แรกหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงาน นะคะเป็นความหมายโดยตรงหรือโดยนัยนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายถูก ส่วนเก้าอี้ที่สองเนี่ยที่สำหรับนั่งมีขาและพนักพิงมักยกย้ายไปมาได้นะคะ หิน ของแข็งที่ประกอบด้วยแร่ชนิดเดียวกันหรือหลายชนิด สักครู่นี้คุณครูก็อธิบายแล้วนะคะ เป็นความหมายโดยตรงหรือโดยนัยส่วนหินอีก คำหนึ่งหมายถึง ยากนะคะ เป็นความหมายโดยตรงหรือโดยนัยเตา หมายถึงช้า ถ้าความหมายโดยตรงก็หมายถึงสัตว์เลื้อยคลานชนิดหนึ่งนะคะมีกระดองหุ้ม กล้วย ชื่อไม้ล้มลุกผลสุกเนื้อนิ่มกินได้มีหลายชนิด นะคะ เป็นความหมายโดยตรงหรือโดยนัยคะ กับคำว่ากล้วยหมายถึงง่ายๆนะคะ นักเรียนก็ใส่เครื่องหมายถูกแค่นั้นเองนะคะ ส่วนด้านหลังก็เหมือนกันนะคะ อ่านประโยค แล้วก็ขีดถูกในช่องว่าเป็นความหมายโดยตรง หรือโดยนัย นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างบางข้อนะคะ เพราะว่า นักเรียนจะได้ฝึกการคิดเอง เช่น ใครๆก็บอกว่าเธอเป็นแม่พระเสมอ แม่พระคำนี้เป็นความหมายโดยตรงหรือโดยนัยคะ คำว่าแม่แม่พระ ในที่นี้ ดูตามบริบทในประโยคหมายถึงคนที่มี จิตใจดีนะคะ เอื้ออารีนะคะ ต่อไป กระโปรงตัวนี้สวยเตะตาฉันจริงๆ สวยแล้วก็เตะตาได้ไหมคะ นะคะ เป็นความหมายโดยตรงหรือโดยนัย พ่อกำลังตุ๋นไก่อยู่ในครัว ตุ๋นหมายถึง ต้มหรือเคี่ยวนานๆจนเปื่อยนั่นเอง เป็นความหมายโดยตรงหรือโดยนัย นักเรียนต้องหัดคิดนะลูกนะคะ อ่านแล้วใส่เครื่องหมายถูกเท่านั้นเอง ส่วนด้านล่าง นะคะ ให้บอกความหมายโดยตรง หรือความหมายโดยนัย เช่นคำว่า กล้วย สักครู่นี้คุณครูก็อ่านให้ฟังแล้ว กล้วย ถ้าเป็นความหมายโดยตรงหมายถึง ชื่อไม้ล้มลุก ผลสุกเนื้อนุ่มกินได้มีหลายชนิด แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัย หมายถึงง่าย อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ เต่าล่ะคะ เต่าถ้าเป็นความหมายโดยตรงก็คือ อะไรลูก สัตว์เลื้อยคลานนะคะ มีกระดองหุ้ม นะคะ อันนี้คือความหมายโดยตรง แต่ถ้าเป็นความหมายโดย นัยหมายถึงช้านะคะ แล้วก็มีคำว่าเก้าอี้มีหิน นักเรียนก็ทำนะคะ โดยดูจากประโยคที่คุณครูอ่านให้นักเรียนฟัง นะคะ หลังจากทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วส่งให้คุณครูดูด้วย คุณครูจะ เช็ค ว่าคนไหนส่งงานแล้วนะคะ นักเรียนคนไหนยังไม่ส่งนะคะ อันนี้เป็นผลประโยชน์ของนักเรียนเองนะลูก แบบฝึกหัดที่คุณครูให้ทำ นะคะ มีผลต่อการเรียนการสอนหรือมีผล สำหรับในการสอบปลายภาคนะลูกนะ ตั้งใจทำให้ดีลูกนะคะ ภาษาไทยวันนี้คุณครูฝากไว้ด้วยนะคะ ทำแบบฝึกหัดนะคะ ทำเสร็จแล้วส่งให้ดูค่ะ คุณครูจะเช็คว่านักเรียนทำแล้วนะคะ หรือยังไม่ได้ทำ แล้วก็คุณครูก็จะเก็บมาตรวจภายหลัง วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ